สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keroro-z TH นะ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยในเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผม รองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมโอเคก็ สามารถ ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปผมได้เลยนะโอเค เอานี้เดี๋ยวผมจะมาลองมายิง Shinobi นะครับผมจะมาลองหา เป็นเสื้อทีฟใช่ไหมเสื้อทีฟเสื้อแอดอะแล้วก็เป็น เสื้อนินจาแล้วก็ประดับนินจาแล้วก็ตัวการ์ดมันเห็นเขาว่าขายกันแพงนะล่าสุดเพื่อนผมขายไปน่าจะ800,000ได้ ไฟล็อกผมเคยมาล่าไฟล็อกอยู่รอบหนึ่ง อันนี้ผมจะยิงตัวนี้ น่าจะตายง่ายอยู่ โอเคก็ ตัวนี้มันเป็น มอนขนาดกลาง แล้วก็เป็น ธาตุ shadow ปะใช่ shadow ธาตุ shadow ผมลองไป search ดู แล้วก็ เป็นกึ่งมนุษย์นะเราสามารถใส่ได้ทั้งเหมืองมายิง ซานต้าโพลิงหรือว่า ไอไฮด้าก็ได้นะแต่ตอนเนี้ยผมเอา2ซานต้าโพลิงนะแล้วก็1ไฮด้านะแล้วก็บวกกับคูเซอร์เพราะว่าผมใส่เซต merman โอ้ย โอเคผมว่าผมอยากจะยิงแค่ Shinobi อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้ Data แหละอุ้ยเมื่อกี้มันมุดๆอยู่ มันก็น่าจะแบบ หายากหน่อยอุ้ย บอสซามูอ่ะ อุ้ย <laughs> แตกครับเกือบแตก
ชอบแค่หนูและชอบจนเกินห้ามใจและสวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับแม่ยายคิดถึงหนูเสมอแต่พี่ยังไม่มีเบอร์ วันไหนที่ไม่ได้เจอรู้ไหมในใจของแอบเพ้อมองหน้าหนูกี่ทีพี่เอง
แล้วเจอพูดบ่อยอ๋อ
เออ <laughs> ผมลืมเลยผมปิดไมค์ไปนี่หว่า ผมก็ว่าทำไม แม่งเพื่อนผมเงียบจังวะ
เอาเหรอเงียบเหรอ ว่าพูดตลอดเลยนะ
ปิดไมค์ ไม่เราปิดไมค์เมื่อกี้เอ้ยเราปิดหูฟัง
ตอนเนี้ยผมบอกเลยนะว่าไนท์ไม่มีมอนเวลอะตอนเนี้ยผมลากทั้ง map แล้วก็ลากวนไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วคือ ไนท์ก็เข้ามาแจมไม่ได้เลยนะ คืออย่างน้อยๆอะมันจะโดนสิงโตทะเลตีอะฮิตแรกอยู่แล้วอะ
ก็มาดิวะ
ก็คือ ล่วงไปแล้วสองคนอะ <laughs> ใครจะเข้ามาแจมมอนผมก็คือล่วงไปแล้วสองคนอะ เดี๋ยวตอน buff ใกล้จะหมดเดี๋ยวผมค่อยจบมอนนะ พอลา buff จะหมดผมจะจบมอนนะครับ ผมว่าผมเอาขึ้นไปจบมอนข้างบนดีกว่ามอนขึ้นไปจบข้างบนดีกว่า ไม่มีแล้วอ่ะคือ <laughs> ไม่มีมอนให้ผมลากแล้วอ่ะ
เวลา
คือผมลากทั้ง map เลยอ่ะหมดแล้วอ่ะ
ที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชม
เฮ้ยทางตันนี่หว่า
เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด
มีใครแบบลากมอนมาแอบข้างบนเปล่าวะ
เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมที่ฉันไว้
จบมอนเลยแล้วกันเนาะทุกคน
เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตาฉันก็
จบมอนเลยแล้วกัน
จะ
โคตรเยอะเลยขยะ
ไหมฉันจะละลาย
บัฟผมจะหมดแล้วไงต้องรีบจบก่อน
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
เฮ้ย แตกดิ
โอ้โห จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้
เก็บขยะรัวๆ เก็บขยะรัวๆครับ ไหนถึงกับกลับหมดอ่ะผมลากแบบลากไม่ปล่อยมอนเลย
ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
<laughs> ยังฮาว คือไม่ต้องไปแจมใช่ไหมไม่ต้องแจมหรอกเราก็ลากแบบนี้แหละเกรียนดิ เอาอีกเอาอีก ผมชอบว่ะ เดี๋ยวเอาจากแบบ ไอ้สัตว์เอ้ย มาทำไมวะ ผมว่าต้องลากแอบอยู่ในห้างใครแจมเข้าไป
เฮ้ยแหวนตกแล้วว่ะเอาว่ะ
ทำอะไร
น่าจะเป็นประดับปะ แหวนตกแล้วแหวนตกแล้ว
กันทุกที
น่าจะเป็นประดับเอจิที่ใส่คู่กับเสื้อเอนี่ไง
รู้ดี
สเต็งหนึ่งเอจิหนึ่ง สวย
อีกแล้วานมาแล้วกี่เช้ายังเหมือนเดิม
อ่ะโอเคก็
ก็ยังเป็นเธอ
3 นาทีสุดท้าย
ติดอยู่ในใจ ไม่เคยเลือนหายไปตามเวลา
โอเคใครที่เพิ่งมาเล่นนะใครที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่าเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟเรามี โค้ดประจำเดือนแจกนะสามารถ add Line เข้าไป รับโค้ดแล้วก็ใส่โค้ดกลางมอได้เลยนะ ก็ add Line ไปที่ @ujc นะ 9188z นะครับผมโอเคก็ฝาก add Line ไปด้วยนะ โอเคมีข่าวสารอัปเดตหรือว่า ปิดปรับปรุงเซิร์ฟหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย
ลากแล้วลงเวทหนึ่งทีให้มันโบใช่ไหมเดี๋ยวผมเคลียร์มอนให้ใน map มันน้อยๆก่อน
ก็ สามารถติดตามใน Line ได้เลยครับผม ผมก็งงผมหาอะไรอยู่ <laughs> คือผิด map คือผมเดินผิด map ผมก็วิ่งหาไม่เจออะไรเลยผมลืมไปว่ามันไม่ใช่ map นี้นี่ ผมว่ากรรมนี้ได้แค่แหวนว่ะ เพราะแหวนมันก็ค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่นะ คือจากเปอร์เซ็นต์ของมันแหวน drop ยากอยู่ rate เดียวกับพวกเสื้อเลยอ่ะ แต่คือผมอยากได้เสื้อมากกว่าว่ะ
ทุกครั้งที่ดาวตกฉันเฝ้าแต่
ผมบอกแล้วผมกดกำมาเพื่อ ลากมอนไปทิ้ง
ทุกวันเธอคิดถึงฉัน เหมือนเคย ทุกครั้งที่ดาวตก
เดี๋ยวผมกันตัวเองแป๊บหนึ่ง ลงเวทหนึ่งทีแล้วก็เดินไป
แต่อธิษฐาน
ลงเวทหนึ่งทีแล้วก็เดินครับ
ขอให้ทุกๆวันเธอมีแต่ฉัน ก็พอ มันก็คงจะดี
กูว่าแมวน้ำมันเอ๋อนะเว้ยเอาจริงแม่งใส่ skill อยู่ฮะ
หากเธอมั่นใจ ยังไงบอกทีอย่าปล่อยฉันต้องคิด
เนี่ยใส่ skill จนจะหมดดงแล้วชิบหาย
เป็นแค่เพียงผู้หญิงที่อาจจะดูไม่ดีแต่ก็รักเธอที่ต้อง
ไปดิ หรือว่าเพราะเราโจมตีมันวะมันเลยใส่ skill
ทุกทีทำได้แค่ขอให้เธอรู้สึกเหมือนฉัน
โอเคท้ายไป
แต่เรื่องของเรามันอยู่ห่างกันเธอกับฉันมันไร้วี่แววที่จะกลับมารักกันเธอบอก
เอาแก แม่งเอ้ยใส่กันทุกตัวเลยเว้ย
เอ้ยแหวนอีกแล้วว่ะโอ้โห เสื้อไม่ตกตกแหวน2 อันเลยวะ
เพียงคิดถึงว่าเธอคุยกับเขาอยู่เธอ
โอ้เกินไป
เดี๋ยวค่อยเก็บตกรอบหลังแล้วกันไปก่อน
คิด เธอช่วยบอกฉันที
ดูมันดรอปแหวน2 อัน
หมดละหมดแล้ว
Don't know
แต่คือผมอยากได้เสื้อผมอยากได้พวกเสื้อ
หมดกลุ่มแล้วผมว่า
ดาวตกฉัน
เสื้อ drop จากพวกมันนะเนี่ย
ทา
เสื้อแอสเสื้อนินจา drop จากพวกมันเลย
ทุกๆวันเธอคิดถึง
แต่เสื้อนินจา drop มามันจะไม่มีรูนะคือเราต้องไปเจาะรูอีกทีหนึ่ง
ทุกครั้งที่ดาว
มันถึงจะใส่แล้วได้เอจิ
ฉันเฝ้าแต่
ผมว่าผมต้องไม่ตีมันว่ะมันจะได้ไม่ใส่ skill อ่ะ
คอยทุกๆวันเธอมีแต่ฉัน
โอเค หมดละ กำผมหมดพอดีเลย
บอกเลยมันต้องเจอ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะ
เป็นประจำ
เดี๋ยว
อะไรเธอก็ทักมา ทุกวัน
โอเคครับก็ map อามาสึนะ ตัว Shinobi เนี่ยตัวนี้เลยโอเค ก็ประมาณนี้นะมันไม่ drop เสื้อแต่ drop แหวนมา2วงเลย คือ rate drop มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ โอเคครับก็ ฝากกด ถูกใจแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมใครที่เล่นเซิร์ฟเดียวกับผมนะแล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาดูคลิปแรกนะก็ เชิญนะมาเล่นด้วยกันนะครับผมเซิร์ฟผมเปิดมาได้11 เดือนแล้วโอเคก็มั่นคงดีมากเลยตอนนี้ M ก็อยู่ประมาณ35 บาทนะเท่าที่ผมไปสืบๆมา โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก